สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านในหัวข้อ ของขวัญอะไรที่โชคชะตาอยากมอบให้กับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงาน หรือ ของขวัญอะไรที่โชคชะตาอยากมอบให้คุณในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายใจ รู้สึกฟังแล้วไม่ชอบอะไรกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องฝืนฟังเนาะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าของขวัญนั้นคือของขวัญอะไรนะคะ ของคนราศีพฤษภ เหมือนโชคชะตาอยากให้คุณตื่นรู้ในเรื่องที่คุณมืดบอดอยู่หรือเปล่า ในเรื่องที่คุณรู้สึกว่า ผิดหวัง หรือเจอเรื่องอะไรหนักๆมา หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณ มองมันไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองมันไม่ออกสักที มองไม่เห็นมันรอบด้านสักที โชคชะตาแค่อยากมาเบิกเนตรคุณนะพูดง่ายๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือโชคชะตาแค่อยากมาเบิกเนตร <laughs> มาเบิกเนตร มาเปิดตาให้กับคนราศีพฤษภนะคะ ว่านี่เธอตื่นได้แล้ว เธอเลิกก้มหน้าได้แล้ว เธอตื่นมาดูโลกสักทีว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอต้องยอมรับความจริง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เธอต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วก้าวไปข้างหน้านะคะ เพราะว่ายิ่งรู้สึกตัวช้า ยิ่งก้าวช้านะคะ พอยิ่งก้าวช้า ยิ่งประสบความสำเร็จช้าเนาะ เพราะความสำเร็จไม่เคยลอยมาหาใครนะคะ อยากให้คุณ โชคชะตาอยากให้คุณฉลาด <laughs> โชคชะตาอยากให้คุณเนี่ยตื่นจากความฝันสักทีนะคะ ตื่นจากความฝันสักที เพราะเหมือนตอนนี้เหมือนคุณอะสิ่งที่คุณแสดงออกอะมันไม่ซื่อสัตย์กับ ความเป็นจริง มันไม่ซื่อสัตย์กับความเป็นจริงยังไง เหมือนกับว่าเหมือนเป็นลักษณะของ อันนี้ยกตัวอย่างนะ เป็นลักษณะของเหมือนคนไม่ยอมรับ ความจริงบางอย่าง ไม่ยอมรับสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นน่ะ โชคชะตาก็เลยอยากให้ของขวัญนี้กับคุณ เราคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเปล่า แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ของขวัญนี้อาจจะเป็นในเรื่องอื่นก็ได้ การงาน การเงิน ความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเห็นไหม เป็นในเรื่องของ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ที่ให้คุณเนี่ยตื่นรู้ได้แล้ว เลิกก้มหน้าก้มตากับพลังงานเดิมๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ผิดหวังอะ แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันเจ็บหนักนะ ฉันเจ็บหนักอะไรอย่างเงี้ย ฉันเจ็บหนักไม่มีใครหรอกเคยโดนอย่างฉันอย่างเงี้ย บนโลกใบนี้ไม่มีใครมีทางมีความรู้สึกแบบเดียวกัน 100% ทั้งหมด ทุกคนอกหักก็ใช่ว่า อันนี้ยกตัวอย่างเป็นเรื่องความรักเลยเนาะ ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆคืออย่างสมมติ คุณ A อกหัก คุณ B ก็อกหัก แต่ว่าช่วงระยะเวลากับความทรงจำที่ คน A อ่ะ มีความทรงจำกับ แฟน และคน B มีความทรงจำกับแฟน คือไทม์ไลน์อ่ะมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้ว รายละเอียดในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือปัจจัยอะไรต่างๆ มันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความเจ็บ detail อะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีความเหมือนกันแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำหนึ่งที่ เราไม่ควรพูด กับ คนที่เขาผิดหวังอยู่คือ โอ๊ยฉันเคยเจอมาแล้วหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณพูดต่อให้คุณรู้จักคนคนนั้นดีแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่ เราอาจจะคิดอย่างนั้นแหละ เราอาจจะคิดว่าเออเนี่ยปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมันน้อยเนาะ แต่คือเราก็อย่าลืมว่าเราต้องมองย้อนกลับไปว่าพื้นฐานชีวิต เขาที่ผ่านมาที่เขาเคยใช้ชีวิตมา เขาใช้ชีวิตผ่านมายังไง เขาถูกเลี้ยงมาในครอบครัวแบบไหน เขาถูกปลูกฝังมาแบบไหน แล้วเขาเจอสิ่งแวดล้อมรอบข้างเขายังไง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่จะตื่นรู้เร็วขนาดเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองและคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นแล้วนะถึงบอกว่า คนราศีพฤษภเนี่ย น่าจะมีอะไรมาเคยมากระทบกระเทือนจิตใจแล้วทำให้แบบฟื้นตัวยากอะถ้าเป็นในเรื่องของเงินก็คืออาจจะเคยโดนโกงแหละมั้ง ก็น่าจะ เจอโกงแหละเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของเงินก็คงจะโดนโกง โกงแบบทรงตัวไม่อยู่อะ ทรงตัวไม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ โชคชะตาก็อยากให้คุณวางแล้วก้าวใหม่ซะ เพราะว่า พูดกันตรงๆเลยก็คือโอกาสได้คืนยากพอสมควรอะไรประมาณนั้นนะคะ เห็นไหม มันเป็นลักษณะของการที่ เอาชนะใจตัวเองไม่ได้สักที ไม่ มักหาเหตุผล เราไม่แน่ใจว่าเราพูดในคลิปของราศีอะไรนะ ที่เราเคยพูดว่า เมื่อเรารักใครก็ตามแล้ว เลิกกัน เรา move on ออกจากมันไม่ได้ เพราะ 1 พอเรารักเขาอะ แล้วเราไม่ใช่ฝ่ายเป็นคนทิ้งอะ เราจะหาเหตุผล108เลยค่ะ เพื่อมาหาเหตุผลมาชดเชยให้เขาว่า อ๋อ ที่เขาทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้ไง อะไรเงี้ย ไม่ต้องไปคิดแทนเขา บางคน ก็คิดได้นะ แต่ว่าค่อนข้างใช้เวลา นิดนึง เพราะว่า ส่วนใหญ่มักจะใช้การตัดสินใจของตัวเองเป็นหลัก เพราะว่าคนราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินเนาะ ไม่ยอมแบบ คือโชคชะตาอยากให้คุณ เหมือนปลาตัวนี้ค่ะ ที่กระโดดออกมาจาก ถ้วยเหรอ หรืออะไรสักอย่างภาชนะที่ใส่อยู่อะค่ะ กระโดดออกมาแสดงความเป็นตัวเองได้แล้ว อย่าแบบ มัวเก็บตัวเองอยู่เลย หรือแบบมัวหาเหตุผลให้ตัวเองอยู่กับความรู้สึกแย่ๆตรงนั้น ออกมาจากมันสักทีของขวัญที่เขาอยากมอบให้ก็คงอาจจะหมายถึงให้คุณตื่นหรือตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ตื่นแล้วเอาชนะอุปสรรค อุปสรรคในที่นี้น่าจะเป็นตัวคุณเอง ตัวคุณเอง จิตใจของคุณเอง ความ สปอยหัวใจตัวเองอะ พูดง่ายๆ ความทนอยู่กับตรงนั้นอะ ทนอยู่กับความรู้สึกตรงนั้น เราไม่รู้ว่ามันทำร้ายคุณขนาดไหน แต่ว่า คุณเชื่อเถอะว่าถ้าคุณตั้งใจจะออกมา คุณทำได้อะ คุณทำได้ คุณคือผู้ชนะ คุณสามารถทำมันได้นะคะ ทำมันได้แน่นอน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า คุณจะทำหรือไม่นะคะ เห็นไหม The Fool เชื่อเถอะว่าคุณเนี่ยเป็นสามารถเป็นอิสระแล้วก็ move on จากเรื่องตรงนั้นได้แน่นอน เพราะว่า เราคิดว่าคนราศีพฤษภนี่น่าจะเป็นคนที่แอบช่างเจรจานิดนึงเนาะ หรือบางคนบอกว่าฉันเป็นคนไม่ค่อยพูดนะอะไรเงี้ย เป็นคนไม่ค่อยพูดก็แล้วไปค่ะ เป็นคนไม่ค่อยพูดก็แล้วไป แต่คือส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเจอสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะทำให้คุณแบบเฟลไปเลย รู้สึกแบบพูดน้อยลงอะไรเงี้ย แต่ว่านี่คือสิ่งที่โชคชะตาอยากบอกคือตื่นค่ะลูกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ทางข้างหน้าคือ มันไหลลื่นอะมันคือการแบบ move on คือการแบบออกมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือทางข้างหน้าเธอชนะแน่นอน ขอแค่เธอตื่นรู้สักทีนะ คนราศีพฤษภนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะคะ อย่างที่เราเคยบอกย้ำๆซ้ำๆนะคะว่า ของขวัญมอบที่โชคชะตามอบให้นี้ คุณจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ